สวัสดีนักเรียนทุกคนครับพบกับภาษาไทยวัยประถมนะครับ ครั้งนี้เรามาเรียนกันเรื่องคำคล้องจองเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคำคล้องจองคืออะไรและเป็นอย่างไรนะครับ คำคล้องจองคือคำที่มีสระและเสียงตัวสะกดเดียวกัน แต่จะมีพยัญชนะต้นและวรรณยุกต์ต่างกันย้ำนะมีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเป็นตัวเดียวกัน แต่จะมีเสียงพยัญชนะต้นและเสียงวรรณยุกต์ที่ต่างกันนะครับ เรามาดูนะอย่างเช่นคำนี้ ตัวอย่างกา ขาคาม้าตาดาสาพยัญชนะต้นต่างกันไหมกอไก่ขอไข่คอควายมอม้าตอเต่าดอเด็ก สอเสือต่างกันนะครับแต่สระต่างกันไหมไม่ได้ต่างกันเลยเป็นสระอะไรทั้งหมดสระอาทั้งหมดนะครับวรรณยุกต์ต่างกันไหมต่างเห็นไหมคำว่าม้ามีวรรณยุกต์ส่วนตัวอื่นมีรูปวรรณยุกต์ไหมไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับ ทีนี้เรามาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์เป็นอย่างไร คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็คือคำพยางค์เดียวที่มีเสียงคล้องจองกันเช่นคำว่ากิน ดิน บิน หิน สิ้นเห็นไหมครับมีสระอิและอะไรเป็นตัวสะกด นอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกันทั้งหมดเลย หรืออันที่สองก็คือคำว่ากัด ตัด วัด สัตว์ ปัดนะครับ มี อะไรเหมือนกันครับมีสระและตัวสะกดเหมือนกันคือสระคือสระอะตัวสะกดคือตัวอะไรครับตัวดอเด็กที่อยู่ในแม่กดนะครับ หรือว่าเป็นตัวที่3เช่นคำว่ากอบชอบจอบตอบมอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็มีอะไรเหมือนกัน มอบเนี่ยแล้วก็กอบชอบ มี สระที่ เหมือนกันและตัวสะกดที่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับคือคำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์ก็คือคำสองพยางค์ที่พยางค์สุดท้ายของคำพยางค์สุดท้ายของคำ คล้องจองกับพยางค์แรกของคำถัดไปสังเกตนะนักเรียน เขียนอ่าน ไปเที่ยวเลี้ยวรถบันเทิงเริงใจเห็นไหมคำที่สองของวรรคแรกไปสัมผัสกับคำที่หนึ่ง ของ สองพยางค์หลัง นะครับ ทีนี้เรามาดูคำคล้องจองสามพยางค์กันบ้าง คำคล้องจองสามพยางค์เป็นยังไงก็คือคำสามพยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำแรกพยางค์ท้ายของคำแรกเหมือนเดิมนะ คล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์สองของคำหลัง ดูนะตัวอย่างนะครับมีน้ำใจมอบให้กันทุกวันคืนมีน้ำใจใจไปสัมผัสกับคำว่าให้นะครับเป็นคำที่สองนะครับ กันไปสัมผัสกับคำว่าวันนะครับก็เป็นคำที่สองของ แต่ละวรรคของพยางค์เช่นเดียวกันนะ ต่อมาคือคำคล้องจองสี่พยางค์นะครับคำคล้องจองสี่พยางค์ก็คือคำสี่พยางค์ ที่ พยางค์แรก ที่พยางค์ท้ายของคำแรก ไปคล้องจองกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลัง เช่นดอกไม้ใบหญ้าไปสัมผัสกับคำที่สองของพยางค์หลังถูกไหม ก็คือในป่าภูเขานะครับ พยางค์ที่สองในป่าป่ากับหญ้า นะครับที่คล้องจองกัน